สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Tiger Kingdom นะคะ คุ้มเสือนะคะ ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมน้องๆเสือข้างใน park กันนะคะสายลมพาไปเลยค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ
ครับแล้วเราก็มาถึงที่ที่เป็นเหมือนห้องอนุบาลเสือน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเสือที่อายุน้อยที่สุดของ Tiger Kingdom นะครับ เราจะมีอยู่ทั้งหมด 3 พี่น้องนะครับผมมีตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงนี้นะครับ พี่เงินเนาะแล้วก็น้องนาคนะครับผม ที่เล่นมะพร้าวอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีพี่ทองแล้วตอนนี้กำลังไปกินน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวน่าจะเดินมาเล่นด้วยกัน น้องๆทั้ง 3 ตัวเป็นลูกเสือ ครอกเดียวกันนะครับ เกิดมาพร้อมกัน แต่แต่ละตัวก็มีนิสัยแตกต่างกันเนาะจะเห็นตัวหนึ่งก็ชอบนอนเป็นส่วนใหญ่อีกตัวหนึ่งขี้เล่น หรือว่าตัวชอบเล่นด้วยกันเป็น ช่วงตื่นขึ้นมาก็จะเล่นด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะกินนม กินไก่ เนื้อไก่บดเนาะช่วงนี้ก็จะมีเสริมโปรตีนเป็นเนื้อไก่ให้เขา พี่ทองมาแล้วเหรอครับ ก็สำหรับช่วงวัยนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษครับ เราจะอยู่ด้วยประมาณ 10-12 ชั่วโมงต่อวันนะครับ เพื่อให้เขาคุ้นชินกับเราตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งถ้าโตขึ้นมากว่านี้หน่อยก็จะ ทำการย้ายไปอยู่กรงที่ใหญ่กว่านี้ครับ แล้วก็มีสระน้ำมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่เขา แล้วก็ถ้าหากว่ามีโอกาสมาเที่ยวนะครับ อย่าลืมมาเยี่ยมหาน้องๆ น้องเงินน้องทองน้องนาคนะครับผมตอนนี้น้องเขาอายุได้ 4 เดือนกว่าแล้วครับ
ก็เราอยู่กับกรงชีต้านะครับผม ก็จะมีอยู่2ตัวนะครับ ชื่อน้อง น้ำมนต์แล้วก็ชื่อนะโมนะครับชีต้าเนี่ยเป็น สัตว์ที่เรานำเข้ามานะครับ ไม่ได้เกิดที่นี่น้องไม่ได้เกิดน้องนำเข้ามาจากแอฟริกาใต้นะครับ มาจากเมืองโจฮันเนสเบิร์ก บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยใช่ไหม น้องมาจากสวนสัตว์นะครับ ไม่ได้มาจากป่าเนาะก็สังเกตว่าน้องมีความใกล้ชิดกับคนกับพี่เลี้ยงมาก นี่ชอบเลียเหลือเกินนะฮะนี่กำลังเอาโซเดียมจากแขนอยู่ เค็มไหมลูกเค็มไหม เค็มไหม ชีต้าเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของเสือขนาดกลางนะครับ ก็จะเหมือนกับ สิงโตภูเขาแล้วก็กลุ่มแมวขนาดเล็กเนาะจะไม่ได้อยู่ในจัดอยู่ในกลุ่ม เสือขนาดใหญ่หรือว่าแมวขนาดใหญ่นะครับอย่างเช่นเสือโคร่งสิงโตเสือดาวอะไรแบบนี้เนาะหลายคนอาจจะชอบสับสนเนาะระหว่างเอ๊ะ ชีต้าใช่ไอตัวที่ปีนต้นไม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับอันนั้นเสือดาวเนาะมันจะมีวิธีเราจะดูแยกมันได้นะครับชีต้าเนี่ยตัวจะเป็นจุดนะครับจะเป็นจุดแต้มๆทึบเลย จะเห็นได้ชัดแล้วว่ามันเป็นแต้มทึบๆแล้วก็อีกอันนึงคือชีต้าจะมีลาย พาดลงมาจาก หัวตานะครับลงมาถึงแก้มด้านนี้นะครับ เราจะเรียกว่า ลายน้ำตานะครับจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นทางที่น้ำตาลงมานะ มันเอาไว้ช่วยตัดแสงลดแสงนะครับผมไปละ ก็จะชอบอยู่ด้วยกันนะครับชีต้าถ้าเกิดว่า มีความใกล้ชิดกับใครหรือว่ากับเพื่อนด้วยกันเองนะคือจะอยู่ติดกับคนมากก็ดู ชีต้าเนี่ยจะหางเป็นพวงนะครับแบนเนาะ จับให้ดูจับให้ดูจับหางให้ดูหน่อย เห็น นะฮะจับหางนะหางจะแบนๆนะครับจะเอาไว้ช่วยบังคับทิศทางลมเวลาน้องวิ่งเร็วเขาเป็นสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะครับ เร็วขนาดไหนก็ประมาณเฉลี่ยเนาะอยู่ที่ประมาณ 80-110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเร็วมากเนาะแต่ว่ามันจะเร็วในระยะสั้นเนาะไม่เกินคิดว่าไม่น่าจะเกิน400 เมตรก็เริ่มหมดละนะครับ เขาจะใช้วิธีการล่าในการย่องเข้าไปใกล้ๆเหยื่อแล้วก็เริ่มวิ่งนะครับเหยื่อที่ล่าก็จะเป็นถ้าเป็นในธรรมชาติเนาะก็จะเป็นพวกทอมสันกาเซล กวาง แอนทิโลปขนาดเล็กนะครับลูกสัตว์พวกลูกม้าลายลูก wildebeest เนาะด้วยความที่ว่าเขาตัวโตแค่นี้เขาไม่ตัวโตไปมากกว่านี้ละเขาจะไม่สามารถล่า target หรือว่าล่าเหยื่อที่มันตัวใหญ่กว่านี้ได้เช่นกลุ่มของพวก ม้าลายนะครับพวก ควายป่าหรือว่าเป็นพวกยีราฟอะไรอย่างนี้คือจะไม่ได้เลยนะครับแม้กระทั่งคนเองก็ตามนะครับเขาก็จะ ไม่สามารถล่าเราได้เนาะถ้าเขาอยู่ตัวเดียวอะไรแบบนี้
ครับกรงนี้ก็เป็นกรงใจแอนนะครับ เป็นเสือที่ ตัวโตที่สุดของเราที่สามารถเข้ามาสัมผัสเล่นมันได้นะครับ เป็นตัวเต็มวัยอายุ 8 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ชื่อบ๊วย และมีพี่ของมันชื่อแบงค์จะอยู่ด้านโน้นนะครับ แบงค์วันนี้ไม่ค่อยเข้ากล้องเท่าไหร่ นอนหลับ ได้ถึง 18 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ตอนนี้กินประมาณวันละ 5-6 กิโล ต้องดู body score ของมันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ไม่อ้วนไม่ผอมเท่าไหร่ เราจะ control น้ำหนักของมันนะครับ control ร่างกายของมันไม่ให้อ้วนเกินไปนะครับ ไม่ให้ผอมเกินไป ก็จะมี นักโภชนาการคอยดูแลอยู่นะครับ ปกตินี้ถ้าเป็นตัวเมียนี่ก็จะเริ่มดื้อแล้วนะครับ ตัวเมียก็จะ 3-4 ปีก็จะเริ่มถึงวัยเจริญพันธุ์ก็จะเริ่มดื้อแล้ว ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ก็จะนิ่งกว่าตัวเมีย ก็ถ้านักท่องเที่ยวสนใจก็เข้ามาสัมผัสมันได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีกฎระเบียบอยู่นะครับ ถ้าเป็นพวกสตาฟเนี่ยก็จะคุกคีทุกวันเนาะก็จะเชื่องระดับหนึ่งเลย ก็สามารถเล่นจับหัวจับตัวได้ แต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวก็ต้องอยู่โซนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จับเฉพาะลำตัวนะครับ มาสัมผัสมันได้ ห้ามไปจับส่วนหัวกับเท้าหน้าของมันนะครับ ก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ เราก็จะเซฟไว้ก่อนเนาะ